สวัสดีครับ ช่องห้องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับการสวดจักรพรรดิแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของหลวงปู่ดู่มาฝากเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าก็ฝากเพจบุญช่วยนะครับ ผู้ช่วยสร้างบุญนะครับสำหรับ เดือนกรกฎาคมก็เป็นเดือน เรียกว่าเดือนเข้าพรรษาเดือน อาสาฬหบูชานะครับ สามารถไปดูตารางของการทำบุญในแต่ละ สัปดาห์ว่าไปวัดไหน มีปิ่นโตอะไรมีสังฆทานอะไรเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลา อยู่ห่างบ้าน อยู่ไกลบ้านและไม่มีโอกาสหรือกลัว ในช่วงเวลาแบบนี้ยังหวาดระแวงกับเรื่องโควิดอยู่ก็ให้ผมเป็นคนไปจัดการ ไปถวายให้ได้นะครับได้บุญกุศลเหมือนกันนะครับและยังถือเป็นการสนับสนุนช่องห้องพระสนับสนุนผมได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับก็บอกกันสักนิดนึงว่า เดือนนี้ ขออภัยครับเดือนกรกฎาคมก็จะมีตารางการถวายที่ มีคอนเซปต์อยู่ว่าเป็นเดือนแห่งชัยชนะเพราะว่ามีทั้งไปวัด ชนะสงครามวัด หงส์ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากสิน แน่นอนไปวัดสแกด้วยรวมถึง ไปวัดบวรซึ่งถือเป็นการขอบารมีของพระไพรีพินาศซึ่งให้เราชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับเอาละสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันวันนี้ถือเป็นเรื่องราวดีๆให้ได้ฟังก่อนนอนจะได้บันทึกกระแสดีๆ แล้วก็หลับไปนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆสำหรับคนสวดจักรพรรดิ จริงๆผมเคยเล่าเรื่องราวของ สิ่งที่ เราคุ้นเคยนี้มาแล้วหนึ่งครั้งในเรื่องของการสัพเพคืออะไรในการ สวดจักรพรรดิสัพเพแน่นอนว่าการสัพเพแตกต่างจาก สิ่งที่หลายคน คนทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจกันเพราะสัพเพ ในศาสตร์จักรพรรดิหรือสัพเพในการสวดจักรพรรดิเนี่ย หมายถึงบทอัญเชิญพระเข้าตัวซึ่ง บทอัญเชิญพระเข้าตัวเนี่ยก็จะเป็นบทที่เราสวดเพื่อแผ่ในตอนท้ายของการสวดจักรพรรดิ เมื่อครบแล้วเราก็จะต่อด้วยบทสัพเพหรือบทเชิญพระเข้าตัว ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะนำมาฝาก และเป็นเนื้อหาที่เพิ่มเติมเป็นสิ่งที่น่าสนใจจากครั้งก่อนนะครับต้องบอกว่า ผมหยิบ เรื่องราวเนี่ยนะครับจากการไปอ่านไปเจอมาซึ่งเป็นการบันทึกหรือการบอกเล่าของอาจารย์สุภรัตน์แสงจันทร์อย่างที่ผมมักจะ reference หรืออ้างถึงอาจารย์สุภรัตน์บ่อยๆเพราะอาจารย์สุภรัตน์และหลวงตาม้าถือเป็นบุคคลที่ยัง มีชีวิตอยู่และยังคงใช้สิ่งที่ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเนี่ย ประสิทธิ์ประสาทสอนและนำมาสอนต่อซึ่งถือเป็นสองคน สองท่านที่มีความสำคัญมากในการปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิสำคัญมากในการสวดจักรพรรดินะครับซึ่ง สิ่งที่ ท่าน อาจารย์สุภรัตน์เล่ามานะครับ ก็ตรงกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าตรงกับที่หลวงตามาท่าน เมตตาสอนลูกศิษย์บ่อยๆนะครับท่านมักจะเล่าว่า หลวงปู่ดู่ท่านมีความเมตตาและมีความรักในลูกศิษย์มากและ หลวงปู่ดู่มักจะ อธิษฐาน หรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านหลวงปู่ท่านเสกเพื่อปกป้องกับลูกศิษย์เสมอๆ ท่านมักจะพูดว่าข้าเนี่ยทำให้สี่เวลาไม่ว่าจะเป็นเช้าบ่ายเย็นก่อนนอน เสกให้กับพวกแกเสมอ ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายแกได้หรอกเพราะว่า ทำให้ตลอดหรือพูดง่ายๆคือท่านอธิษฐานท่านสวดท่านเสกให้กับลูกศิษย์ลูกหาตลอด จึงเป็นที่มาของ ความศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นที่มาของ เรียกว่าพุทธคุณต่างๆที่ไม่เพียงแค่เกิดขึ้นจากการ แขวนวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่เท่านั้น แต่แค่เพียงการบูชาท่านฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านก็ได้รับการปกป้องการดูแลจากหลวงปู่อยู่ ตลอดเวลาอยู่แล้วแม้กระทั่งถึงวันในปัจจุบันที่หลวงปู่ท่าน ละสังขารไปแล้ว บารมีของท่านก็ยังคงปกปักรักษาคนที่กราบ บูชาท่านนับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ยังคง ปกปักรักษาอยู่นะครับโดยหนึ่งใน ต้องบอกว่าหนึ่งใน ตำนานหรือเรื่องเล่าที่ท่าน อาจารย์บอกว่า บทที่หลวงปู่ท่านอธิษฐานหรือเสก หรือ คุ้มครองคุ้มกายลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหนึ่งในบทนั้นก็คือบทสัพเพหรือบทเชิญพระเข้าตัวนั่นเองบทเชิญพระเข้าตัวอะไรทวนอีกสักนิดหนึ่งบทเชิญพระเข้าตัวก็คือ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันปเจตเจเชนะรักขังพันธมิสัพพโสพุทธังอธิษฐานมิ ธัมมังอธิษฐานมิสังฆังอธิษฐานมิทีนี้ถามว่า ทำไม ใจความของ การเชิญพระเข้าตัวเนี่ย จึง เป็นความสำคัญ และทำไม หลวงตาจึงนำเอาบทนี้ ให้เราไปสัพเพให้คนป่วยสัพเพให้วิญญาณสัพเพให้คนตายและ เรามักจะเห็นคนที่ปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิก็มักจะสัพเพให้คนนั้นสัพเพให้คนนี้ทำไมเรามาดูคำแปลที่อาจารย์สุภรัตน์แปลไว้นะครับสัพเพพุทธาใช่ไหมสัพเพพุทธาพุทธังกำลังกล้าสัพเพธัมมาพุทธังกำลังแกร่ง ขออภัยครับสัพเพพุทธา พุทธังกำลังกล้าสัพเพธัมมาธัมมังกำลังแกร่งสัพเพสังฆาสังฆังกำลังแรง พลปัตตาด้วยฤทธิ์แรง พระกำลังปัจเจกานันจะ ยังพระลัง ขออัญเชิญพระปัจเจกอรหันตานันมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ ปัจเจเช นะรักขังพันธมิสัพพโสเนี่ยนะครับให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัน แล้วก็ พันธมิสัพพโสคอยป้องกันพยันอันตราย ทีนี้ลองมาดูเฉพาะคำแปลนะครับเฉพาะคำแปลของบทเชิญพระเข้าตัวเนี่ยครับ พุทธังกำลังกล้าธัมมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรงด้วยฤทธิ์แรงพระกำลังขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัน คอยป้องกันพยันอันตราย เห็นไหมครับว่า บทอัญเชิญพระเข้าตัวเนี่ยนะครับคืออัญเชิญบารมีหรือกำลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เรียกว่าครบสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอรหันต์พระปัจเจก แล้วก็ให้เป็นดั่งวิมานแก้วครอบตัวดังนั้นบทนี้ จึงไม่เป็นที่แปลกใจ ที่เมื่อหลวงตานำเอาไปใช้ในการแผ่ในการครอบวิมานจึงมีความศักดิ์สิทธิ์จึง เป็นสิ่งที่ทำแล้ว work เกิดผลลัพธ์และเกิดผลที่ทำได้จริง มีส่วนเสริมเพิ่มเติมจากเรื่องเล่าก็คือ อาจารย์สุภรัตน์ยังได้ระบุอีกว่าคำแปลนี้นะครับ สำหรับหลายคนที่มักจะ ชอบตั้งคำถามนะครับว่า สำหรับคนสวดจักรพรรดิตรงนั้นหลวงปู่เคยพูดไหมหลวงปู่เคยสอนไหม เฉพาะส่วนที่เรากำลังพูดคุยวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ถูกบันทึกมีลายลักษณ์อักษรจารึกอย่างเป็นทางการอยู่ในหนังสือ ที่เรียกว่าเป็นหนังสือทางการนะครับ หนังสือนพรัตน์ซึ่งตีพิมพ์ในปี 10 2530เนี่ยนะครับ ก่อนที่หลวงตาท่านบวชหลวงตาม้าเนี่ยครับก่อนบวช1ปีแล้วก็ก่อนที่ หลวงปู่ดูจะมรณภาพถึง2ปี ดังนั้น มีอยู่ไหมมี และมีหลักฐานไหมมี ถูกบันทึกอยู่ที่ไหนอยู่ในหนังสือนพรัตน์ซึ่งหนังสือนพรัตน์ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ไปวัดสแกก็ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้น หูอยู่บ้างในการที่ ถูก จัดโชว์หรือจัดแสดงไว้ตรงกุฏิไม้นะครับตรงชั้นหนังสือ ทีเนี้ย ความสำคัญของบทนี้ยังเป็นยังไงต่อก็ต้องบอกว่า บทนี้นะครับเป็นบทที่ หนึ่งในบทที่หลวงปู่ใช้ในการ เสริมความมงคลให้กับลูกศิษย์ในการอาราธนาการเอาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย มาครอบมาล้อมมาดูแลลูกศิษย์ลูกหา และท่านยังนำเอาบทนี้มาใช้ในการ เสกน้ำมนต์ให้เป็นความศักดิ์สิทธิ์ด้วยน้ำมนต์นี้ก็เป็นการเอากำลังของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กำลังของพระปัจเจกกำลังของพระอรหันต์มาทำให้ น้ำมนต์นี้ มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำมนต์จักรพรรดิน้ำมนต์ ที่เมื่อ เอาไปใช้แล้วก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไหลไปกับน้ำแล้วก็ให้พุทธคุณของพระเนี่ยกลับเข้าตัวหรือ ให้พุทธคุณมาแทนที่ กับสิ่งไม่ดีเหล่านั้นที่ออกไป นี่คือหัวใจของ บทเชิญพระเข้าตัวหรือหัวใจของ บทสัพเพที่หลวงตาท่านใช้ในการนำไปสัพเพให้คนป่วยสัพเพให้ วิญญาณสัพเพให้พูดผีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งเรามักจะเคยได้ยินบ่อยๆหรือเห็นบ่อยๆเวลาที่ คนพิมพ์สัพเพให้คนนั่นให้คนนี้ก็สัพเพนี้แหละครับคือสัพเพพุทธาเนี่ยนะครับ คือการเอาเชิญพระเข้าตัวแต่ใช้เหมือนที่หลวงปู่ใช้คือแผ่ไปให้กับอย่างเป้าหมายให้กับทั้งคนเป็นให้กับทั้ง อาทิสมากายให้กับภพภูมิซึ่งมีอยู่และใช้อยู่และหลวงตาท่านหยิบเอามาใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์ ทีนี้ถามว่า เมื่อ ทราบอย่างนี้แล้ว รู้แบบนี้แล้ว เราก็คงไม่ต้องมีคำถามอีกต่อไปว่า สัพเพที่ คนที่สวดจักรพรรดิเขาทำเนี่ยคืออะไร สัพเพที่เราใช้สวดในตอนท้ายจาก จักรพรรดิคืออะไรก็ต้องบอกว่าก็เป็นการแผ่ การสวดก็คือการแผ่การสัพเพก็คือการแผ่แต่การเป็นการแผ่ที่จำเพาะเจาะจงแล้วเราก็ยังสามารถเอาบทสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาเนี่ยนะครับ มาใช้เป็นบท อาราธนาพระใส่ก่อนที่จะออกจากบ้านใช้ สวด เพื่อทำน้ำมนต์ ใช้ในการที่เร่งรีบเวลาที่เราต้องการจะแผ่ให้กับ หน้าที่ต่างๆคนต่างๆแผ่ให้กับ อาหารกับวิญญาณกับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราก็ใช้สัพเพได้เช่นกัน เมื่อรู้แบบนี้แล้ว ก็ขอให้ สบายใจ ให้เกิดมีกำลังใจว่าบทนี้คือของดีของดีที่ถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ดังนั้น ต่อไป ใช้สัพเพให้เกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่แค่การสวดเท่านั้นแต่ยังนำไปทำ ประโยชน์ให้แก่ตนเองแก่ภพภูมิทั้งหลายแก่ญาติแก่พี่น้อง แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างไม่มีประมาณ เนื้อหาก็รวมความจบลงเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากฟังแล้วพิจารณาแล้ว เข้าท่าเข้าทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์และส่งต่อให้กับ เพื่อนๆส่งให้กับคนที่กำลัง สนใจในการสวดจักรพรรดิ ให้ได้ไปฟังกันทั่วๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเนื้อหาข้อมูลจาก คุณแพทและขอบคุณเนื้อหาจากอาจารย์สุภรัตน์ด้วยนะครับลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ